สองชนิดนี้นะคะ จากสวนค่ะ ตัวนี้นะคะสะระแหน่เราก็แย่งทากกินค่ะ เพราะทากขึ้นไปกินแบบพรุนไปหมดแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้มันขึ้นดอกหมดแล้วก็เก็บเฉพาะส่วนที่มันยังเป็นใบนะคะ เอามาใช้ มาทุกคนทีนี้เราก็จะเอาเตรียมเห็ดนะคะ เอาไปลวกค่ะ ทำชิ้นขนาดพอคำค่ะ ไอ้ก็ทิ้งไว้ที่ อุณหภูมิห้อง หมายถึงว่าเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาไปล้างแล้วก็เลยผึ่งไว้นานละ มันก็เริ่มจะแห้งๆแล้วนะคะ จะเอาชิ้นขนาดไหนก็ตามใจเรานะคะ มันอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่า มันเริ่มไม่สดแล้วไง โอ้ย หัวหลุด นี่ สวย มาจากทุกคน ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบ <laughs> วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะคะ ก็เห็ดตัวนี้เอาไอเอาไปต้มนะคะ ต้มแค่ราวๆประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ สมุนไพรของเรานะคะ ก็ตัวนี้เป็นใบมะกรูด ตัวนี้เป็นขิงนะคะ แล้วก็หอมแดง นี่ก็จะเป็น ผักชี แล้วก็สะระแหน่ แล้วก็มะนาวนะคะ แล้วก็ เราก็มีเครื่องลาบอะค่ะ ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ แล้วก็ เออขอโทษค่ะ ตรงนี้ไอขอ ผงนัวนะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆ ปกติอาจจะเป็นคนบริโภคผงนัวแบบน้อยมาก บางทีก็คือไม่ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เราก็จะมาทำการปรุงกันเลยค่ะ จะปรุงน้ำลาบก่อนนะคะ กะปริมาณเอานะคะ น้ำปลา ปริมาณ แล้วก็ มะนาวค่ะ ไอคิดว่าลาบลาบเห็ดเนี่ยไม่เอาเปรี้ยวนะคะ เคยแบบทำแล้วแบบ เปรี้ยวมาก เพราะมันกินไม่อร่อยอ่ะ อืม มันไม่เหมือนลาบหมูลาบไก่ที่ต้องต้องให้เปรี้ยวนำเนาะ ในความรู้สึกนะ ก็แล้วแต่ค่ะ ใครชอบรสไหนเราก็ปรุงเอาตามนั้นนะคะ ใส่ลงไปประมาณ นี่แหละค่ะ สองสามซี่ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ พริกป่นค่ะ อุ๊ย อยากจะใส่น้ำซุปต้มไก่ด้วยนะคะ เมื่อวานไอทำข้าวมันไก่ไง ไออยากให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ ก็เลย น้ำซุปเหลือ เราจะใส่ข้าวคั่วทีหลังนะคะ อืม ขอมะนาวอีกนิดนึงค่ะทุกคน ทุกคนได้เปรี้ยวเผ็ด เค็มนะคะ ก็จะใส่ เห็ดลงไป ทุกคนเห็นไหม บัดเนี่ยข้าวคั่ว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 ไอชอบข้าวคั่วเยอะๆใครชอบแบบไหนก็ใส่นะคะ อือหือ พอใส่ข้าวคั่วลงไปแบบมันใช่เลย ต่อไปก็เป็นเครื่องหอมทั้งหมดค่ะที่มี ใส่ลงไปค่ะลาบเห็ดสมุนไพรของเรา โอเค คนให้เข้ากัน อืม ทุกคน หอมมาก แค่นี้แหละ จะเห็นว่าน้ำเยอะๆหายไปแล้วเพราะว่าเห็ดมันดูดน้ำน้ำลาบของเราขึ้นไปนะคะ โอเค ทุกคน ไปเลยค่ะ ไปทานไก่เลย ไปค่ะทุกคน ไปชิมกันเลยจ้ะ นี่ ทุกคนสวัสดีจ้ะ มาเจอกันยามค่ำๆ ข้าวแลงจ้ะ ตอนนี้ทุ่มนึง ไอ้ขุนออกไปหาหมูจ้ะ หมูชี่กง ไอ้ก็จะมากินลาบเห็ดจ้ะ มีอ่าอบตับไก่นะคะ เอาไว้แก้เผ็ด <laughs> ข้าวเหนียวหนึ่งตั้งแต่ตอนเที่ยง <coughs> โอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากกินลาบเห็ดนำไอ้นะ ไอ้ว่ามันทรงสิเผ็ดเกินไป <laughs> เฮ้ยทุกคน อืม อร่อย เปรี้ยวนิดเค็มหน่อย ตอนทำเสร็จใหม่ๆอ่ะ ไอชิมดูอ่ะ เห็ดยังจืดๆ ทีนี้ไอก็ทิ้งไว้ราวๆประมาณห้านาทีก่อนที่ไอจะตักมา รสชาติดีเลยค่ะ เพราะมันดูดน้ำเข้าไป อืม ทุกคนแซ่บๆ มาเด้อกินข้าวใหม่ ตับไก่ อืม แซ่บจ้ะ แม่นผู้ใดขอเมนูนี้มา มาเด้อมากิน <laughs> อืม สะระแหน่เผ็ดมาก เผ็ดจ้ะเผ็ดแบบแสบลิ้นเลย ทุกคนไอ้งึดอ่าทากอ่ะ มันขึ้นไปกิน สะระแหน่ไอเนาะสะระแหน่ไองามงามค่ะมันแตกออกแบบนี้เลยยอดสวยมากตอนแรกก่อนที่ฝนจะตกชุกๆช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนางามงาม พอประมาณช่วง อาทิตย์ที่สามของเดือนมิถุนาฝนตกทั้งอาทิตย์ทากตัวใหญ่ๆแบบเอฟเลยค่ะไอตื่นเช้าขึ้นมามันเกาะอยู่อดโปดเอ็ดเปดอยู่จ้ะ ฮาราเบอร์คือไอกำลังสงสัยว่าเป็นอย่างมันทากมันคือกินได้มันเผ็ดเนี่ยเลยค่ะ มีหลายคนบอกว่าน้องปุ๋ยนะคะที่อยู่ สเปนบอกว่าทากเนี่ยมันบ่ชอบ ผักชีหอม เนาะแต่อันเนี้ยเผ็ดเผ็ดมันคือกินได้ แต่อย่างหนึ่งที่ทากบ่กินเลยก็คือ ต้นหอม ไอเอาต้นหอมที่ซื้อมานะคะ เทียบเท่ากับหอมหอมแบ่งบ้านเฮาแหละจิ้มจิ้มจิ้มไว้มันบ่กินเลย มันกินแต่ตัวเนี้ย เผ็ดอ่ะ เผ็ดขนาดนี้ไอ้ขุนไอ้ขุนกินบ่ได้ แต่ไอ้ขุนเพิ่งเคยกินอยู่จ้ะลาบเห็ดแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเผ็ดโพด พริกหวาน เผ็ด สะระแหน่เผ็ดมากไม่กล้ากิน น้ำมูกไหลแล้ว พริกป่นเมืองอุดร ทุกคน ขออนุญาตไปเช็ดน้ำมูก ทุกคน ไอไปได้โค้กมา อ่าจะบอกว่าไม่ได้ซื้อนะนี่ พี่ขุนน่ะเขาเล่นเกมที่บริษัทแล้วเขาชนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วไม่มีใครดื่ม บ้านไหนจะไม่ซื้อน้ำอัดลมเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเราสองคนจะไม่ไม่มีของพวกนี้ตุนไว้ในบ้านเลย คือจะซื้อก็ต่อเมื่อมีมีปาร์ตี้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราสองคนจะไม่ดื่มน้ำน้ำน้ำหวานด้วยค่ะ ไม่ดื่ม วันนี้แหกกฎสุดยอด ทุกคนมันแซ่บอีหลี ผู้ใดขอมามากินซอยไอแหน่ไอเฮ็ดเพชรโพดจ้ะ ไอเฮ็ดเพชรโพดเดี๋ยวไอสิกินอีก จนข้าวเมิดปันนี้ไรก็สิไป ทุกคนแซ่บแซ่บ เรื่องการบริโภค ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลน่ะ ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่า น้ำตาลเนี่ยมันจริงๆมันไม่ดีนะ แต่ที่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าพวกไอเนี่ยคือไม่บริโภคเลย มันก็มีอยู่แล้ว อาหารไทยก็มีผสมน้ำตาลลงไปอยู่แล้ว ทำขนมก็มีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งไหนที่ลดน้ำตาลได้ พวกไอก็จะพยายามที่จะลด จำน้ำแซ่บๆจ้ะ ไปแล้วทุกคน แซ่บแซ่บ สินั่งกินต่ออีกสักหน่อยแต่ว่าจะบ่ถ่ายคลิปแล้วจ้ะ มันเผ็ด ขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจเลยจ้ะ <laughs> ผู้ใดอยากกินลาบเห็ดกะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วกินให้เบิ่งพร้อม แซ่บอีหลีบ่ได้ขี้ตั๋ว ไอไปแล้วจ้าสวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า อู้พี่น้องเอ๋ยเผ็ด